ตอนที่10เผชิญหน้า ชัยฟื้นขึ้นอีกครั้ง เขาสลบไปนาน ชัยพยายามลุกขึ้น เขากินน้ำจนอิ่ม เอาน้ำมาล้างแผลและล้างตามเนื้อตัวของเขา จิตพยาบาทของเขาผลักดันให้เขาลุกขึ้น เขาจะตายที่นี่ไม่ได้ ยังมีเรื่องต้องจัดการ ชัยเดินโซซัดโซเซเข้าป่าอีกครั้ง ไม่รู้ทิศทางเขาเดินเรื่อยมาและพยายามหาสมุนไพรเท่าที่จะหาได้โปะแผลที่สีข้าง กลิ่นเลือดจะดึงดูดสัตว์นักล่า เขาคิด เขาจึงพยายามพาตัวเองขึ้นไปอยู่บนต้นไม้ ชัยนั่งอยู่บนต้นไม้จนหลับไปเพราะความเจ็บปวดและความเหนื่อยอ่อน เช้าวันใหม่ พรานหมีอยู่ไหน ยูจิเรียกหาพรานหมีแต่เช้า ไม่มีใครเห็นเขาตั้งแต่เมื่อคืนไม่เจอเหรอคะยูจิ ยานีถามขึ้น อะไรกันเพิ่งมาได้ไม่กี่วันหายหัวไปไหนซะแล้ว เธอบ่น ยูจิให้ลูกน้องออกตามหาพรานหมี แต่ไม่มีแม้ร่องรอยของเขา มันหายไปไหน ยูจิหัวเสีย หรือว่ามันพาเราไปหาไอ้คงคาไม่ได้เลยหนีไปคะ ยานีออกความเห็น มันไม่น่าจะกล้าหักหลังนายนะครับ ลูกน้องคนหนึ่งพูดขึ้นใช่ จากที่ยูจิทำกับนาที ไม่น่าจะมีใครกล้าหักหลังเขา แล้วเขาหายไปไหนกันล่ะ ยานีคิด ไหนเอาตำแหน่งมันมาดูซิ ยูจิร้องหาพิกัดของคงคา มันยังอยู่จุดเดิมครับ ดี งั้นเราไปตาม GPS ยูจิออกคำสั่งให้ลูกน้องรีบเก็บสัมภาระเพื่อออกเดินทาง พวกเขาจนปัญญาที่จะตามหาพรานหมีก่อนที่พวกเขาจะออกเดินทาง ยานีเหลือบไปมองที่ชายป่าด้านหนึ่ง พรานหมีเดินออกมาจากป่า เขาเดินช้าๆ เดินก้มหน้ามาเรื่อยๆ ปากของเขากัดไปตามแขนของตัวเอง เลือดไหลออกมาเลอะเต็มเสื้อผ้าไปหมด เขาเดินจนมาหยุดอยู่หน้ายูจิ แกไปไหนมา เขาถามพรานหมี ปากของเขายังไม่หยุดกัดแขนตัวเอง ทำไมมันไม่ตอบคะยานีมองหน้าพรานหมี เธอรู้สึกไม่ชอบมาพากลจึงไปแอบด้านหลังของเขา พรานหมีหยุด เขายืนนิ่งๆ จ้องหน้าของยูจิ ปากเต็มไปด้วยเลือด เฮ้ย พูดสิวะ ยูจิตะคอกใส่หน้าของเขา พรานหมียังคงจ้องตาของยูจิ ดวงตาแข็งกร้าว ทำให้ยูจิไม่พอใจ เพี้ย ยูจิตบหน้าของเขาอย่างแรง หน้าของพรานหมีไม่ได้หันตามแรงตบ สายตานั้นยังคงไม่หลบตาของยูจิ ทำให้ยูจิโมโหมากยิ่งขึ้น มึง เขาหยิบปืนพกขึ้นมาจ่อหน้าของพรานหมี พรานหมียิ้มเยาะใส่เขา ยิงสิ ยิงสิวะ เสียงเย็นชาของเขาทำให้ยูจิชะงัก นั่นไม่ใช่เสียงของพรานหมี เขาคิด ยูจิคะ ฉันกลัว ยานีกระซิบข้างหลังเขา ลูกน้องของเขาเริ่มกระเถิบออกห่างจากพรานหมี นาย มันโดนผีเข้านาย ลูกน้องของเขาพูดขึ้น ยานีดึงแขนยูจิให้ออกห่างจากพรานหมี เขาสะบัดมือของยานีออก ผีอะไรกัน ผีไม่มีในโลก กูไม่กลัว เขาเล็งปืนไปที่กลางหน้าผากของพรานหมี เปรี้ยง ยูจิไม่รีรอ เขาลั่นไกทันที พรานหมียังคงยืนอยู่อย่างนั้น เขาหัวเราะเยาะใส่หน้ายูจิ เสียงหัวเราะเหมือนคนบ้าคลั่ง ทำให้ทุกคนไม่กล้าเข้าใกล้เขา ยิงเลย ยิงมัน วิญญาณของสิงห์ยังคงหัวเราะไม่หยุด นาย มันโดนผีเข้านาย อย่าไปยุ่งกับมัน พวกเขารีบเข้ามาดึงยูจิ แต่เขายังไม่ยอมเชื่อง่ายๆ ยูจิยิงใส่พรานหมีไปอีกหลายนัด เขาเห็นกับตาว่าลูกปืนยิงทะลุร่างของเขา เลือดสดๆกระเด็นไปทั่ว แต่พรานหมีก็ยังยืนอยู่อย่างนั้น เขาไม่ล้มแถมยังหัวเราะชอบใจ ยูจิรีบไปเถอะค่ะ เราทำอะไรไม่ได้หรอก ยานีรีบเข้ามาดึงเขาออกไป โถโว้ย ยูจิสบถออกมา เขาจำใจเดินตาม พวกเขาทั้งหมดรีบหนีออกห่างจากพรานหมีทันที กูจะทำให้มึงทรมานยิ่งกว่าตาย ไอ้หมี วิญญาณของสิงห์ในร่างพรานหมีหัวเราะอย่างสาสมแก่ใจ เขาพาร่างพรานหมีออกเดินต่อไป ก่อนเดินทางกลับ คงคาเดินเข้าไปหาธีรยา คุณทีครับ ชายหนุ่มเรียกเธอ มีอะไรคะ หญิงสาวหันมาทางเขา นี่ครับ ใส่ไว้นะครับ คงคาถอดเชือกที่คล้องบ่วงนาคบาศออกมาสวมให้เธอ อะไรเหรอคะ หญิงสาวก้มลงดู บ่วงนาคบาศครับ ป้องกันภูตผีคุณไสย จะช่วยคุ้มครองคุณให้ปลอดภัย กว่าจะออกจากป่าไม่รู้ต้องเจออะไรอีก ผมเป็นห่วง หญิงสาวยิ้มมองตาของเขา เธอหอมแก้มของคงคา ชายหนุ่มหน้าแดง เขาทำท่าจะหอมเธอกลับ ธีรยาเอามือจับหน้าของเขาไว้ ไม่ได้ค่ะ เธอห้าม ว่าอะไรกัน ทำไมเธอทำได้อยู่คนเดียวนะ คงคาคิด ชายหนุ่มเอามณีนาคราชห่อผ้าใส่เป้ของธีรยาแล้วสะพายหลังไว้ ลุงพันธ์พาพวกคงคาเดินทางออกจากธารน้ำมรกตแต่เช้า พวกเขาทุกคนล้วนมีความสุขกับการเดินทางกลับ คงคากับธีรยาพูดคุยเล่นกันมาตลอดทาง เจียงยังคงอาลัยอาวรณ์คนรักจากอดีตชาติของเขา เจียงรู้สึกผูกพันกับเธอ แต่ความแตกต่างเรื่องเผ่าพันธุ์ทำให้เขาจำใจต้องจากเธออีกครั้ง อย่าเสียใจไปเลย คงคาเดินเข้ามากอดคอปลอบใจเพื่อน เออ ขอบใจนะ เจียงพยายามฝืนยิ้ม พักกลางวันกันก่อนครับทุกคน ลุงพันบอก พวกเขานั่งพักกันใต้ร่มไม้ ยูจิคะ ดูสิ ยานีส่งพิกัดของคงคาให้ยูจิดู ดูสิคะ มันใกล้เข้ามานะคะ มันเดินตรงมาทางเราค่ะ ยูจิยิ้มมุมปาก แบบนี้แสดงว่าพวกมันออกมาจากที่นั่นแล้ว หรือว่ามันได้ของที่มันต้องการแล้วคะ ยานีสันนิษฐาน ถ้าเป็นแบบนั้นก็ดีนะสิ เราจะได้ไม่ต้องเหนื่อยตามหามัน มันเอาของออกมาให้เราเอง ยูจิหัวเราะเสียงดัง งั้นเรารอมันอยู่ที่นี่ดีไหมคะ ยานีออกความเห็น ดี เฮ้ย พวกแกตั้งเต็นท์ได้เลย ยูจิสั่งลูกน้อง ยูจิกับยานีนึกกระหยิ่มยิ้มย่องในใจ พวกเขากำลังจะได้แก้วมณีนาคราชมาครอบครอง ภารกิจครั้งนี้ทำไมมันถึงได้ง่ายดายนักนะ ชัยปีนลงมาจากต้นไม้ เขาทั้งหิวทั้งเจ็บและเหนื่อย แต่เขายังคงต้องเดินทางต่อ ชัยเดินทางมาไกลแค่ไหนไม่รู้ เขาได้ยินเสียง เสียงคน ชัยได้ยินเสียงคนคุยกัน ใครกันนะ พวกไอยูจิหรือเปล่า เขาค่อยๆย่องเข้าไปใกล้ๆ ไม่ใช่นี่ ไอ้สองคนนั้นมัน ไอ้นักโบราณคดีที่มันหนีไปนี่นา มันอยู่กับใคร ไอ้พวกนี้นี่เองที่ช่วยมัน ชัยมองไปที่ธีรยากับชูชาติ เขามองไปที่อาหารและน้ำ โอ้ยหิว ถ้าเราไปขอให้ช่วย พวกมันคงไม่ช่วยเราแน่ รออีกหน่อยให้พวกมันเผลอ เราค่อยขโมยน้ำกับอาหารของมัน ชัยแอบดูพวกของคงคาอยู่พักใหญ่ ลุกขึ้น ปืนยาวจ่อท้ายทอยของชัย ชัยตกใจทำท่าจะหันมาดูว่าใครเอาปืนจ่อเขา ลุงพันเอาปืนดันหลังของเขาสั่งให้ลุกขึ้นแล้วเดินออกจากที่ซ่อนตัว พวกของคงคาหันมามอง เฮ้ย ไอ้นี่มันพลานของธนากะ เจียงร้องขึ้น มองดูเขาสภาพของชัยแย่มาก ทุกคนเข้ามาล้อมชัยไว้ เขาเหนื่อยอ่อนไม่มีแรง ชัยล้มลงสลบไป คงคาและพวกจำใจต้องหยุดการเดินทาง เพราะชัยสลบ พวกเขาไม่สามารถทิ้งคนเจ็บเอาไว้ในป่าตามลำพังได้ มันน่าจะทิ้งให้ตายซะจริงๆ เจียงพูด เขานึกถึงสิ่งที่ชัยทำกับเขาตอนเข้าป่ามาใหม่ๆ อย่าคิดแบบนั้นสิ ยังไงเขาก็เจ็บอยู่นะ ไม่รู้ไปโดนอะไรมา ฟันหน้าหายไปหมดแบบนั้น คงคาพูดขึ้น น่าจะเจ็บน่าดูนะครับ ชูชาติทำท่าเสียวฟัน รอให้ฟื้นก่อนเถอะ เจียงยังโมโหไม่หาย ลุงพันเดินกลับมาจากการหาสมุนไพร เขาเอามาตำโปะแผลที่สีข้างของชัย เขาจะตายไหมคะลุง ธีรยาถาม ไม่หรอกครับ เจ็บหนักแต่ไม่ตายแน่ครับ ลุงพันมองดูชัย เขารู้สึกแปลกๆ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร ทำไมมันถึงไม่ขยับไปไหนเลยนะ มันเป็นอะไรหรือเปล่า หรือว่าพวกมันตาย ยานีมองหน้าจอ เธอคิดไปต่างๆนานา หรือว่าพวกมันรู้ตัวแล้วครับนาย ลูกน้องคนหนึ่งพูดขึ้น มันหยุดนานเกินไป ยูจิครุ่นคิด แกจัดคนไป3คนนะ ตาม GPS ไปดูที่พวกมันอยู่ เจอแล้วอย่าเพิ่งทำอะไร ได้ความยังไงรีบกลับมาบอกฉัน ยูจิออกคำสั่ง ครับนาย พวกเขารีบออกเดินทางทันที ชัยสลบไป1คืน ลุงพันคอยดูแลทำความสะอาดแผล เปลี่ยนยาให้ อาการไข้ลดลง แผลของเขาแห้งขึ้น ชัยค่อยๆลืมตาตื่น เขามองไปรอบๆตัว เขานอนอยู่ในเต็นท์ อาหารน้ำวางอยู่ข้างๆ ด้วยความหิว ชัยรีบกินทันที เขาจับที่สีข้าง ยาสมุนไพรโปะอยู่เต็มไปหมด แผลมันตึงๆ และยังระบมอยู่ พวกมันช่วยเราไว้เหรอเนี่ย ชัยคิด เขาค่อยๆขยับตัวพยายามจะออกมาจากเต็นท์ ดีขึ้นแล้วเหรอคะ ธีรยาเข้ามาช่วยเขา ครับนาย ชัยพูด เขามองหน้าเธอ ช่างใจดีจัง ชัยคิด ขอบคุณครับนายที่ช่วยผม อ๋อ ไม่ใช่ฉันหรอกค่ะ ลุงพันต่างหาก หญิงสาวบอก ลุงพันเหรอ ชัยคิด เมื่อชัยออกมาจากเต็นท์ทุกคนนั่งรอบกองไฟกำลังกินข้าวเย็นกันอยู่ มันฟื้นแล้ว เจียงบอกคงคา เออ เห็นแล้ว คงคากระซิบตอบ เป็นไงมาไงล่ะ ทำไมถึงเจ็บหนักแบบนั้น เจียงถามขึ้น ไอยูจิมันทำผม ชัยเริ่มเล่าเรื่องให้ทุกคนฟัง ผมขอโทษนายจริงๆที่เคยทำไม่ดีกับนาย ชัยยกมือไหว้ขอโทษคงคากับเจียง สองหนุ่มคลายความโกรธลง แล้วไอยูจิที่ว่าเนี่ยมันเพิ่งมาเหรอ มันเก่งมากนะ ตามมาจนถูก ชูชาติพูด มันมากับผู้หญิงที่ชื่อยานี ฮะ ยานีมาด้วยเหรอ ธีรยาตื่นเต้น ดีเลย เข้ามาถึงพื้นที่แบบนี้ จะได้หาทางจับได้ง่ายขึ้นนะจ่า หญิงสาวตาเป็นประกาย แต่พวกมันร้ายมากนะนาย พวกนายต้องระวังตัวให้มาก มันมากันหลายคนด้วย รู้แบบนี้ก็ดีค่ะ จะได้เตรียมตัวไว้ หญิงสาวพูด ดีขึ้นแล้วเหรอ ชัยหันไปตามเสียง ลุงพันเดินเข้ามาร่วมวง ไอ้ล่อง ชัยร้องขึ้น มึงยังไม่ตาย ชัยตกใจเขาพยายามจะลุก ชูชาติจับเขาไว้ ใจเย็นๆ นี่ลุงพันค่ะ ไม่ใช่ล่อง ธีรยาบอกเขา ไม่ ไม่ ไอ้ล่อง มึงมาตามหลอกหลอนกู กูไม่ได้ตั้งใจ กูไม่ได้ตั้งใจ เขาร้องด้วยความกลัวแล้วสลบไปอีก ทุกคนทำหน้างง เกิดอะไรขึ้น ทำไมชัยถึงเรียกลุงพันแบบนั้น ชูชาติกับคงคาช่วยกันยกชัยกลับเข้าเต็นท์ แล้วกลับออกมานั่งข้างนอก เขาเป็นอะไรไปคะลุง ทำไมเขาถึงเรียกลุงแบบนั้น ธีรยาสงสัย ครับ ผมคิดว่าเขาคงเคยรู้จักผมมาก่อน ลุงพันถอนหายใจก่อนจะเล่าเรื่องราวของเขา นานมาแล้วครับ ผมเคยโดนทำร้าย ผมไม่รู้ว่าใครทำและเกิดอะไรขึ้นกับผม เขาหยุดพูดแล้วถอนหายใจ ผมโดนทำร้ายมา มีผู้หญิงแก่คนหนึ่งช่วยผมไว้ เธอพบผมที่ริมน้ำแห่งหนึ่ง ผมโดนตีที่หัว เขาชี้ให้ทุกคนดูแผลที่หน้าผากของเขา ครับแล้วยังไงต่อครับลุง คงคาถามขึ้น คุณยายคนนั้นพาผมไปรักษาจนผมหายดี แต่ผมกลับจำอะไรไม่ได้เลย ความจำของผมหายไปจนหมดสิ้น ลุงพันเล่าต่อ คุณยายคนนั้นเป็นเหมือนแม่คนที่สอง เธอช่วยชีวิตผมให้ที่อยู่ให้อาหาร เธอสอนวิธีปรุงยาต่างๆจากสมุนไพรในป่า สอนคาถาอาคมต่างๆที่ช่วยป้องกันภูตผีป่าให้ผม เพราะท่านอาศัยอยู่ในป่าตัวคนเดียวมานาน ท่านบอกว่าคาถาพวกนี้พ่อของท่านสอนไว้ตั้งแต่ยังสาวๆ ท่านรักและเอ็นดูผมเหมือนลูก ท่านเรียกผมว่าพัน ตามชื่อลูกชายที่ตายไปของท่าน ผมอยู่อาศัยกับท่านคอยดูแลท่านจนท่านเสียชีวิต หน้าของลุงพันสลดลง หลังจากนั้นผมก็ใช้ชีวิตต่อมาเข้าป่าเป็นพรานหาสมุนไพรหาของป่า จนมาเจอหมวด เลยได้มาช่วยหมวดกับจ่านี่แหละครับ งั้นแสดงว่าชัยเป็นคนทำร้ายลุงเหรอครับ เพราะเขาพูดว่าเขาไม่ได้ตั้งใจ คงคาพูด เป็นไปได้นะคะ แต่ถ้าไม่ใช่เขา เขาก็ต้องรู้ว่าใครทำ หญิงสาวคิด ครับผมเห็นด้วย คงคาคล้อยตามเธอ คงต้องรอให้เขาฟื้นก่อน เราจะได้รู้ความจริง เจียงพูด ทุกคนแยกย้ายเข้านอน คงคากับธีรยาอยู่ยามกะแรก พักหลังๆพวกเขามักจะตัวติดกันตลอด เจียงกับชูชาติจึงต้องเปลี่ยนมาจับคู่กันแทน เช้าวันใหม่ ชัยลุกขึ้นแต่เช้า เขาออกมาจากเต็นท์ ชัยเดินตรงเข้าไปเผชิญหน้ากับลุงพัน ล่อง ชัยเรียกเขา ทุกคนหันมามองชัยเป็นตาเดียว ชัยนั่งลงข้างหน้าลุงพันเขาก้มลงกราบลุงพันแล้วร้องไห้ ข้าขอโทษ ชัยพูดทั้งน้ำตา ขอโทษที่ทำร้ายเอ็ง เขายังคงก้มอยู่อย่างนั้น ลุงพันมองดูเขา ลุกขึ้นเถอะ ลุงพันพูด ชัยมองหน้าของล่องคนที่เขาเคยคิดร้าย เขายังนั่งคุกเข่าอยู่อย่างนั้น ข้าเคยคิดร้ายคิดจะฆ่าเอ็ง เพราะข้าโลภอยากได้ของของเอ็ง แต่เอ็งยังมาช่วยข้าไว้อีก ข้าเสียใจ เสียใจจริงๆ ลุงพันนิ่งเงียบ เวลาที่ผ่านไปนานทำให้เขาไม่มีความรู้สึกโกรธ เครียดแค้นหลงเหลืออีกต่อไป เพราะข้าล่อง เพราะข้าทำร้ายเอ็ง นางเข็มเมียเอ็งมันออกตามหาเอ็งแล้วมันต้องมาตายตามไปด้วยอีกคน ชัยร้องไห้สะอึกสะอื้นเขารู้สึกสำนึกผิด มันออกไปตามหาเอ็งจนไปคลอดลูกตายที่ริมแม่น้ำในป่า ลุงพันไม่ได้อึ้งคนเดียว ตอนนี้คงคาก็อึ้งไปด้วยเช่นกัน ข้ามีลูก มีเมีย ลุงพันพูดขึ้น เขาเริ่มตาแดง ข้าขอโทษล่อง ข้าขอโทษ ข้าทำให้พวกเขาต้องตาย เขาพูดพร่ำอยู่แบบนั้น คงคาหันไปจ้องหน้าลุงพัน พ่อ ลุงพันคือพ่อของเขา คงคาน้ำตาไหล เขาเริ่มร้องไห้ ธีรยาหันไปมองหน้าของเขา เธอตกใจ คุณคงคาร้องไห้ทำไมกัน หญิงสาวรีบจับมือของเขาไว้ บาปกรรมที่ข้าทำกับเอ็ง ทำให้ลูกของข้าต้องโดนฆ่าตายอย่างทรมาน เพราะข้าทำให้บ้านเอ็งแตกแยก ข้าขอโทษ ชัยร้องไห้ปานจะขาดใจ ทุกคนพากันตกใจกับเรื่องราวที่ออกจากปากของเขา ทุกคนนั่งนิ่งเงียบไม่มีใครอยากจะพูดอะไรออกมา คงคากำมือไว้แน่น ความโกรธกำลังเข้าครอบงำเขา ลุงพันสูดหายใจเข้าลึก ในที่สุดเขาก็พูดออกมา เอาเถอะในเมื่อเอ็งสำนึกผิดแล้ว ข้าอโหสิกรรมให้ เอ็งลุกขึ้นเถอะ ลุงพันบอกชัย เขาตาแดง มึงทำร้ายพ่อแม่กู คงคาขึ้นเสียงเขาตรงเข้าไปชกชัยจนล้มคว่ำ เฮ้ย เจียงรีบเข้าไปจับตัวของเขาไว้ คุณคงคาเป็นอะไรคะ ธีรยาตกใจ คุณคงคาใจเย็นๆครับ ชูชาติรีบเข้าไปห้าม ลุงพันเป็นพ่อที่แท้จริงของผม คงคาพูดขึ้น ลุงพันหันไปมองหน้าคงคา เขาตกใจมากกับสิ่งที่คงคาพูด มันน่าตกใจไม่ต่างกับเรื่องที่ชัยบอกเลย คงคาพูดต่อด้วยน้ำตานองหน้า แม่คลอดผมที่ริมน้ำในป่าแล้วเธอก็เสียชีวิต พญานาคพาผมไปให้ป้าที่ถ้ำหลังวัดบ้านคลองคู่ ป้าเป็นคนเลี้ยงดูผมมาตั้งแต่นั้น คงคาพูดด้วยน้ำตา ลุงพันนิ่งอึ้ง เขาไม่คาดคิดว่าจะมีลูก และยิ่งไม่คาดคิดเข้าไปใหญ่ว่าลูกของเขาก็คือคงคา ชัยร้องไห้ไม่หยุดเขายกมือไหว้ขอโทษชายหนุ่ม นายฉันขอโทษนาย นายจะฆ่าฉันก็ได้ฉันผิดไปแล้ว เขารู้สึกสำนึกผิดกับสิ่งที่เขาเคยทำไว้ในอดีต ลุงพันตรงเข้ามากอดคงคา สองคนพ่อลูกกอดกันร้องไห้ เมื่อเวลาผ่านไป คงคานั่งสงบใจอยู่คนเดียว ลุงพันเดินเข้ามาหาเขา เรื่องมันผ่านไปนานแล้วลูก ลืมมันซะเถอะนะ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นล้วนแล้วแต่มีกรรมเป็นตัวกำหนด เราต้องเคยทำกับเขาไว้ เขาจึงมาเอาคืน คงคาตาแดงน้ำตาไหลลงมาอีกครั้ง ครับพ่อ เขากอดลุงพันไว้ อโหสิกรรมให้เขาเถอะลูก จะได้ไม่มีเวรมีกรรมต่อกัน เขาก็ได้รับกรรมของเขาแล้ว จากนี้ไปเขาคงต้องทนทุกข์ทรมานกับบาปในใจที่ตัวเองก่อไว้ไปอีกนาน ครับ คงคาเริ่มสบายใจขึ้น พ่อดีใจที่เจอลูก ไม่คิดมาก่อนเลยว่าคงคาจะเป็นลูกของพ่อ ลุงพันตาแดง ผมก็ดีใจครับ ในที่สุดเขาก็ได้รู้แล้วว่าใครคือพ่อแม่ที่แท้จริงของเขา เมื่อลุงพันปลีกตัวออกไปแล้ว คุณคงคา ธีรยายิ้ม เธอเดินเข้ามาหาเขา ครับ ไม่เป็นอะไรนะคะ เธออยากจะปลอบใจเขา ครับดีขึ้นมากแล้วล่ะ คงคาถอนหายใจออกมา ทีเสียใจด้วยนะคะเรื่องแม่ของคุณ ธีรยานั่งลงข้างๆ เอามือจับมือของเขาไว้ ขอบคุณครับ หญิงสาวขยับเข้าใกล้ๆ เธอโน้มตัวพิงไหล่ของเขา คงคาอมยิ้ม เขารู้สึกสบายใจขึ้นเมื่อเธออยู่ใกล้ๆ ดาวสวยนะคะ เธอไม่รู้จะพูดอะไร ครับ คงคาเงยหน้ามองท้องฟ้า ไม่เห็นมีดาวสักกระดวง เขายิ้มแล้วเอามือโอบกอดเธอเอาไว้ รุ่งเช้า ชัยไม่อาจจะอยู่สู้หน้าล่องกับคงคาได้ เขาแยกตัวออกเดินทางต่อไปอีกครั้ง เขาไม่เคยคิดว่าจะมาเจอล่อง ไม่เคยคิดว่าคนที่เขาเคยทำร้ายจะกลับมาเป็นคนที่ช่วยชีวิตเขา และยอมอโหสิกรรมให้เขาในสิ่งเลวร้ายที่เขาเคยก่อ ชัยสำนึกผิด เขารู้แล้วว่าบาปกรรมที่เขาเคยทำไว้มันตามกลับมาเล่นงานเขา ทำให้ลูกเขาต้องตาย ตอนนี้ความเจ็บแค้นที่มีต่อยูจิ เริ่มมาลายลงทีละน้อย พลานพันนำทุกคนออกจากป่า เขาเดินนำย้อนกลับไปทางทิศตะวันออก คนของยูจิแกะรอยตาม GPS มา พวกเขาใกล้คณะของคงคาเข้ามาทุกที เที่ยงวันผ่านไป เรากลับมาทางเก่าใช่ไหมคะลุง ธีรยาถาม ครับหมวด ผมกะว่าจะตั้งต้นที่ลำห้วยเดิมก่อน ลุงพันบอกเธอ กว่าจะถึงลำห้วยน่าจะเกือบค่ำนะครับพ่อ คงคาพูด ใช่ แล้วรีบเดินต่อกันเถอะ พวกเขาจึงรีบเดินทางต่อ นั่นจะใช่พวกมันหรือเปล่า คนของยูจิ3คนเดินทางมาถึงลำห้วยที่คงคาพักแรม พวกเขาแอบมองห่างออกไปไม่ไกลนัก น่าจะใช่นะ ในป่าลึกแบบนี้จะมีกี่พวกกัน ต้องพวกมันนั่นแหละ มันมีกัน5คน ชาย4หญิง1 คืนนี้พวกมันคงนอนกันที่นี่ เรารีบกลับไปบอกนายดีกว่า จะค่ำแล้วเดี๋ยวหลง มันคนหนึ่งพูด ไปตาม GPS ไม่หลงหรอกนะ รีบบอกเร็วเท่าไหร่ เราก็จะได้ของเร็วเท่านั้น จะได้รีบออกจากป่าบ้าๆนี่สักที ทั้ง3คนรีบกลับไปรายงานยูจิทันทีขอบคุณสำหรับการติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของช่องนะคะ ขอบคุณค่ะ